ทุกคนรู้ไหมครับว่าการเทรดทองมันโคตรง่ายเลยครับ ทุกคนมาดูนี่ ตรงนี้ผมจะสอนเรื่องการดูเทรนด์ว่า buy หรือ sell ได้เปรียบเห็นไหมในเทรนด์ใหญ่มีเทรนด์ย่อย เทรนด์ย่อยเราจะหาจังหวะการ buy แบบไหน และนี่ก็คือความลับของทองคำครับเล็กๆตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดีไปไปเรียนในคอร์สนะ <laughs> ซูมไม่เห็นหรอกนะ ในวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมจะสอนเรื่องการอ่านเทรนด์ทองคำให้ขาดนะครับ วันที่สองนะครับผมจะสอนเรื่องการปูพื้นฐานการเทรดด้วย demand supply นะครับ วันที่ สาม พฤติกรรมทองคำที่เกิดเฉพาะทองคำนะครับ วันที่สี่นะครับคือเทรดสดหน้างานจริงนะครับ วันที่ห้านะครับการวางจุด ที พี เอส แอล ที่ชัดเจนนะครับ วันที่หกนะครับวิธีการจดบันทึกสถิติ วันที่เจ็ดนะครับเทคนิคสั่งจิตยามเช้าก่อนเทรด ผมอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยทองคำเทรดง่ายมาก คุณต้องเข้าใจว่าคุณต้องรอจังหวะไหน ถ้าคุณรอเป็นแล้วเข้าตามเทคนิคเนี่ยคุณจะสามารถเทรดได้อย่างยั่งยืน ฉะนั้นใครอยากเทรดทองคำนะครับ ก็มาเรียนได้ในคอร์สฟรีคอร์สนี้นะ ชื่อว่า เจ็ด วันปั้นนักเทรดทองนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับผมตั้งใจทำมากนะ ใน เจ็ด วันนี้ที่คุณได้เรียนเนี่ย คุณจะสามารถเรียนแล้วไปเปลี่ยนการเทรดของคุณได้เลยอ่ะ คุณสามารถเห็นกราฟอีกแบบหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็นได้เลยอ่ะว่าเฮ้ยมันมีจังหวะแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อเขารอเข้ากันตรงนี้เหรอ หรือเฮ้ยจริงๆจังหวะนี้เราควรรอเราไม่ควรเทรดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งหมดนี้มันอยู่ในคอร์สที่ผมสอนใน เจ็ด วันนี้เลยนะครับ คอร์สนี้ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณได้เรียนมันจะคุ้มมากๆนะครับ และเกิดใครจริงจังกับการเทรดทองนะครับ อยากจะเทรดให้ประสบความสำเร็จนะครับ คุณไม่ควรพลาด คอร์สนี้จะเปลี่ยนมุมมองกราฟทองคำของคุณไปตลอดกาลนะครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะครับ